ครับนครดงบังยุคใหม่นะครับนี่มัดเด็ดเลยนะครับนี่ นะครับดงบังยุคใหม่นะครับ มัดเด็ดประจำมือเลยนะครับมัดเด็ดประจำรายการของมือนี้เลยนะครับพี่น้องครับนครดงบังยุคใหม่ฮะเอาลงร้อยเชียร์เลยนะครับนครดงบังยุคใหม่ครับ ครับพี่น้องครับทีมงาน
ครับการ
ดงบังยุคใหม่นะครับ
แต่ว่า
บังยุคใหม่นะครับพี่น้องครับ ดงบังยุคใหม่นะครับ มัดเด็ดมัดใหญ่ประจำรายการนะครับ ดงบัง
ดีแล้วนะครับดีวนลักษณะนี้นะครับ
ยุคใหม่
เดี๋ยวพอไปแบบนี้ครับถ้าหยุดวนมีเสียวนะครับ ลักษณะนี้นะครับ อย่าหยุดวนกะลั่นเกี่ยวครับ มาถึง
น้องคนนี้ คือ มึงโอ้ยจะต้องไปเบิ่งแนวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาต้องหันบอกไว้ อ่ะบอกอีกแล้วปล่อยเชิญน้องคนนี้ ผม ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆคนที่งานดงบังยกไม้จงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไปลูกไปไปลูกไป ไปลูกไป ไปลูกไป ที่นี่เลยนะครับ นครดงบังยุคใหม่นะครับสวยงามมากๆนะครับการเดินทางนะครับ
ปิดโตสวยงามจังหวะแรก
ล่างไปลูกล่างไป
ล่างแล้วเบรกเบรก เบรกแล้วโอ้
30
ไกลกว่ากันหลายสูงกันเนี่ยสูงกว่ากันหลาย
สวยงามเลยนะครับดงบังยุคใหม่นะครับหางน้อยๆนะครับ
40ครับทำงานไวนะครับ ทำงานเร็วบางนี้ครับ การวางหางเริ่ม
ผมว่าปีนี้ถือว่า ฟอร์มดีนะครับดงบังครับ ฟอร์มมาดีเหลือเกินปีนี้นะครับ ต้นฤดู แต่ก็ต้องลุ้นก่อนนะครับเพราะว่าหมวก80นะครับ
ฟังเยี่ยมหน่อยครับ เราไปเปิดหน่อยๆครับ
ต้องจะไปก่อนแต่สปีดจะได้สูงครับ